เอาละครับ ขอต้อนรับน้องๆหนูๆและท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนครับ ตอนนี้อยู่กับพี่อยู่ในเกม Post Trauma ครับ ปกติเนี่ยเกมสยองขวัญที่เราเล่นครับ เราจะได้รับบทเป็นสาวน้อยน่ารักนะครับ หรือว่าหนุ่มสุดเท่นะครับ แต่เกมนี้ไม่ใช่นะครับ เรารับบทเป็นคุณลุงครับ ใช่แล้วฟังไม่ผิด คุณลุงตุ้ยนุ้ยนะครับ ที่ตื่นมาที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ เนี่ยที่ไหนเนี่ย ฉันอยู่ที่ไหน อันนี้ไง ลุงตุ้ยนุ้ยจริงๆนะครับ เห็นไหม เขาจะต้องตามหาครอบครัวครับ แล้วก็เอาชีวิตรอดจากที่แห่งนี้ให้ได้นะครับ เกมนี้ยังเป็น demo อยู่นะพี่อุ่นค่อนข้างสนใจเกมนี้มากเลยก็เลย มาลองเล่นดูก่อนครับ ถ้าดีนะครับ ก็อาจจะต้องเล่นตัวเต็มแหละ ไป แล้วมันกดมองยังไง คุณขอดูก่อนนะ มีย่อง มีวิ่ง interact โอเคครับ มีลูกกุญแจอยู่ที่นี่ ลองเปิดไหม อย่าเพิ่ง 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 ใจเย็น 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 ขอดูด้านนี้ก่อน อยู่ในรถไฟนะครับ แต่มันเก่าสุดๆ อย่าบอกนะ ว่าเก่าขนาดนี้ ประเทศไทยเหรอ อันนี้เป็นภาพโฆษณาครับ ดูเหมือนว่ามันจะไม่สำคัญ ตรงนั้นมีไฟกดได้ไหม ขอความช่วยเหลือเหรอ เอาสิ ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมครับ ช่วยผมด้วย โอ้โห เสียง ไม่น่าขอเลย อุ้ย ยังไม่ทันพูด ประตูก็เปิด ประตูนี้เหรอ น่ากลัวจัง พูดไปดูประตูที่ล็อกก่อนนะ รูปนี้อะไรเนี่ย เราดูไม่ได้ครับ เราดูได้ดูได้ เป็นรูปคนแปลกๆนะครับ ไม่มีอะไรน่าสนใจที่นี่ อุ้ยเสียงใครเคาะใครเคาะ อ่ะลองเปิดดูนะครับ เป็นลูกกุญแจนะครับ รหัสหกหลัก เราไม่รู้รหัสไง ไปครับ วิ่งได้ด้วย อือวิ่งแบบคุณลุง แสนน่ารัก มีขีด stamina เลยครับ วิ่งมากๆไม่ได้เหนื่อย โอ้โห ดูมุมกล้องดิ เกมสยองขวัญชัดๆ เอ้ยมองอะไรลุง หนังสือพิมพ์ครับ หนังสือพิมพ์เมื่อสิบสามปีก่อน แล้วทำไมมันไปอยู่ที่นี่ ใครก็เคาะจังเลย แผนที่นะครับ เหมือนจะเป็นเส้นทางรถไฟนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ตามสีอยู่นะ สี่เหลี่ยมสีเขียวเหรอ สามเหลี่ยมเป็นสีฟ้านะครับ โอ้มุมกล้อง หลอนจัดๆครับ ฉันจะผ่านไปได้ ถ้าก้มลง โอ้โห ลุงก็แก่แล้ว ข้อเข่าก็ไม่ดี ก้มก้มก้ม รอดไปครับ เฮ้ย มีคนอยู่ข้างหลังเมื่อกี้ นี่เสียงอะไรเนี่ย เครื่องหมายเต็มไปหมดเลยอะ ใครมาเขียนไว้ โอ้โหดูมุม โอ้โห อะไรเนี่ย เก็บไฟฉาย เอาเก็บสิครับ โอ้โห มืดเลย โอ้โห มันเป็นความฝันที่ชัดเจน มันกลายเป็นฝันร้าย นี่ไม่ใช่เรื่องจริง โอ้โห อีกอย่างวะเนี่ย โอ้โห มีเสียงด้วย มีเสียงด้วย เราทำอะไรได้อะ แค่ส่องมันนะนะ เพิ่งสังเกตนะเนี่ย ลุงเอาไฟฉายไว้ตรงอกด้วยนะครับ แม่ ไม่ธรรมดาเนี่ย แล้วยังไงอะไปได้ไหม ทำได้แค่ดูนะครับ ออกไปไม่ได้ ไปไหนทีนี้ เดินย้อนกลับไปเหรอ ให้ดูอะไรเนี่ย อ๋อไม่ใช่ ไหนต่ออะ ก็หมดแล้วนะ ประตูรถไฟมันถูกปิดหมดเลยนะเห็นปะ ปิดโดยไม้อะเฮ้ย ประตูเปิดเหรอ ไม่ใช่ประตูเดิมนี่หว่าโทหลอน เราออกไปตรงไหนได้บ้าง มันเปิดไม่ได้ ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย อุ้ย เฮ้ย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  ไม่ใช่ไม่ใช่ แล้วมืออีกอย่างวะเนี่ย เอาไงวะ มันตามเราด้วยอ่ะ เอาดูดิ ไปโดนจับเปล่า ไปฉายได้ไหม ส่องแม่งเลย กลัวไหมกลัวไหม โอ้ยมือมันยาวอ่ะพี่อุ่นไม่อยากเอ้ย ไม่ถึงไม่ถึง แล้วยังไง มีมือมาแล้วยังไงอ๋อนี่ไง สามเหลี่ยมเท่ากับหนึ่ง โหเดินตั้งนานเพิ่งเห็น สามเหลี่ยมเท่ากับหนึ่ง มาดูกันนะ มีไหมมีไหม ต้องหาอีก สามเหลี่ยมเท่ากับหนึ่ง ตัวอื่นนะ เอ๊ะ มีอยู่ในนี้เหรออยู่ในป้ายปะ ก็ไม่มีนะ หรือว่าดูจากสัญลักษณ์ครับ ถ้าอย่างนี้ O คือสองนะครับ สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม X คืออะไร เฮ้ย เหมือนมีตัวอักษรลอยขึ้นมาครับ สี่เหลี่ยม เท่ากับเก้า ป้ายอื่นน่าจะมีตัวเลขซ่อนอยู่อีกนะครับแผนที่ทางเดินรถไฟอ่ะ ไอ้สัญลักษณ์ที่เขียนเนี่ยพี่อุ่นว่าเป็นตัวเลขห้าหลักนะครับ ที่มีสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม O X สามเหลี่ยมเนี่ยเห็นไหม แปลว่าตอนนี้นะครับเราได้แล้วสามเหลี่ยมกับหนึ่งครับก็สี่เหลี่ยมกับเก้า รวมแล้วได้ตัวเลขสามตัวนะขาดสองตัว O กับ X แล้วป้ายซ้ายมือนี่ล่ะ สีแดงเท่ากับห้า อีอย่างวะเนี่ย พี่อุ่นว่าขาดแค่สองตัวนะครับเราลองไปสุ่มดีกว่าไม่น่ายาก เจอเลขเดียว สี่เหลี่ยมเท่ากับเก้า สามเหลี่ยมหนึ่ง หนึ่ง ไม่ได้ อ้าวได้แล้ว คือนี่มั่วเนี่ย นี่มั่วเอาเลยเนี่ย มันเหลือสองเลขไง หาไม่เจอเอาประตูเปิดแล้วว่ะ ยังไงต่อเนี่ยโอ้โหลงมาแล้วครับ คุณลุง เดินแบบไม่กลัวเลย อุ้ย ใครเดินไปอ่ะ ใครครับ ซ้ายไปไหนเนี่ย โอ้โหสถานที่ ไม่ดีเลยครับ มันล็อกจากด้านใน ตู้กดน้ำนะครับที่ใช้เหรียญที่ไม่เคยเห็นนะครับ แล้วมันเหรียญอะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ กุญแจเหรอหยิบไหม มือออกมาอย่างเงี้ยนะ ก็ต้องหยิบสิครับ ได้มาอันหนึ่ง มีสัญลักษณ์แปลกๆด้วยอ่ะ บูชาซาตานปะวะ ด้านหน้านั้นมีอะไร เหมือนมีที่ไปต่อนะ ไกลเหมือนกันมืดๆ อันนี้ก่อน ขวามือมีคนเดินครับ เราต้องตามเขาไป ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ไม่ควรแตะต้องอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ หากไม่จำเป็น จำเป็นไหมเนี่ย อยากได้ไฟอะ ใจห้องนี้เหรอ มันล็อก มันต้องการกุญแจ ผมมี ผมมี เรียบร้อย เสียงใครวะ เสียงใครหายใจ มุมกล้องนี่มันได้จริงๆนะ โอ้ย ได้ขวานว่ะ เอาเก็บสิครับ เฉาะได้ เอาละวะ นาทีนี้ อย่างน้อยยังสู้ได้ไง ไม่ใช่หนีอย่างเดียว เฉาะไม้ก่อนเลย เอ้ย สถานที่ดูไม่ดีเลยว่ะ เอาเปิดไฟได้ ซะงั้น ใคร เสียงใครหายใจวะ ไม่ใช่เสียงเรานะ มีเหรียญทองอยู่ที่นี่ บางทีฉันอาจจะหยิบมัน เอาหยิบสิครับ ได้เหรียญมาจริงๆนะครับ มีรูปปั้นนะครับ หัวหายไปหนึ่ง เสียงใครวะ เฮ้ย โอ้ย เสียงใครอย่างหน้า โอ้ย ตัวอะไรอะ โอ้โห ดูเหมือนเป็นทางออกทางเดียว แต่มีตัวอะไรไม่รู้ สะอื้น แล้วมองมาที่ฉัน โอ้ ใครจะอยู่หรอวะ หรือว่า อุ้ย หรือว่าต้องเฉาะวะ อืม ไม่ได้ ไม่ได้ เฉาะได้นี่เสียวเลย หัวมันหายไปต้องหาหัวมาใส่เหรอ เฮ้ย ไปหยอดตู้น้ำไง ได้เหรียญมาแล้ว เออ ใช่ใช่ แม่ ดีแล้วคิดทัน อันนั้นมันตัวอย่างวะ น่าเกลียดเหมือนกันนะเนี่ย อุ่นสงสัยถังแก๊สนี่ตีได้ไหม ไป ไปหยอดเหรียญกัน เฮ้ย เหมือนตอนแรกมันไม่มีไอ้เศษอย่างนี้เปล่าวะ ไอ้เหมือนเลือดเนี่ย มา หยอดเหรียญกัน อ่า ได้มาวะ หัวรูปปั้น มาแล้วว่ะ แต่ไอตัวนั้นมันออกมาแน่เลยพี่หุ่นว่า ตัวเบลอเลยนะ ลุงไม่กลัวเลยลุง ผมยังกลัวเลยเนี่ย เสียงใครเคาะตลอดเวลาวะเนี่ย มันจะวิ่งตามเราป่ะถ้าเกิดเราใส่หัว วิ่งตามมะน้องๆว่า นี่ตีได้ป่ะวะ ตีไม่ได้ นี่แหละใส่หัว ใส่หัวแล้วยังไงต่อ อ้าวประตูเปิด ผมไม่อยากไป มาเปิดให้ทำไมเนี่ย ไอ้ตัวนั้นน่ะ โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้ยังหลอน มีหุ่นโชว์มากมายที่นี่นะครับแต่หนึ่งในนั้นดูเหมือนเต็มไปด้วยเลือด ใช่หุ่นจริงเหรอคนปะวะ ภาพเกมหลอนใช้ได้เลยเนี่ย ทำไมมันมาอยู่ที่นี่ ตามหลักไอ้เครื่องเนี้ยมันต้องมีคนดึงก่อนปะ มันถึงจะเด้งอ่ะ ใครดึงวะ แล้วไอ้ตัวนั้นน่ะมันไปไหนแล้ววะไปเร็วเหลือเกิน ตอนแรกมีขวัญอุ่นใจนะแต่พอเห็นตัวนั้นเข้าไปไม่อุ่นใจแล้ว ไปสู้ได้ไงวะ เป็นรูปถ่ายสถาปัตยกรรมสไตล์ยุโรปนะครับลูกสาวของฉันเคยอธิบายตอนเด็กถึงความแตกต่าง ตัวนี้ล็อกว่ะ โอ้ใครยืนอยู่ เป็นสง่า อุ้ย มีวาร์ปใส่มีวาร์ปใส่ ฉันคิดว่ามันเป็นรูปศิลปะ ชื่อศิลปินอยู่ด้านล่าง ให้ของเปล่า ไม่มี นี่คือแผนที่สถานีรถไฟที่สมบูรณ์แล้วนะครับ แต่มันก็เก็บไม่ได้นะ ศพใครเนี่ย ไม่ขยับเลยก็ใช่สิ คุมหน้าขนาดนี้ ผมเห็นว่ามันสยองว่ะ ภาพมันเต็มเต็ม โอ้ยเสียงใครวะ ตูล็อกอีกแล้ว เปิดไฟสิ โอ้ลืมตาด้วย ตาส่องแสง มุมกล้องก็ชวนเวียนหัวเหมือนกันนะ มีเครื่องปั่นไฟว่ะ เครื่องปั่นไฟสภาพดีนะครับ แต่น้ำมันหมด ไม่มีน้ำมัน ต้องหาน้ำมันอีก อยู่ที่ไหม เอาน้ำมันหน่อยจ้า โอ้โหแผนที่ก็กว้างเหลือเกิน นี่ขนาดเดโมนะเนี่ย ตรงนี้มีเหรียญเงินนะครับ ได้เหรียญมาอีกแล้ว เอาไปหยอดอีกเหรอ โอ้อะไรเนี่ย รูปปั้นอีกแล้วนะครับ จะให้หินสีเขียวนะครับ เอาไหม เอาสิ หินสีเขียว ไม่แน่ใจนะครับว่าเอาไปทำอะไร ต้องเอาไปใส่รูปปั้นปะหรือใส่อะไรสักอย่างนะครับ ยังไม่เจอถังน้ำมันนะครับ อยู่ไหนเนี่ย บรรยากาศก็โคตรเงียบ ยังหลอน วังเวงสุด โอ้ย ใครเคาะตลอดเลย ประตูมันล็อกอะ นี่ไง หยอดเหรียญเพิ่ม เสียงใครหายใจวะ ฮะ ใช้ไม่ได้เหรอ เหมือนตู้มันยังไม่มีไฟนะครับเลยใช้ไม่ได้ โอ้ย เสียงใคร เสียงใคร เสียงแบบแย่ๆ ไม่มีอะไรที่นี่ โอ้ย ติดติด มีถังน้ำมันนะครับ แต่หมดเกลี้ยง เราจะหาจากไหนเนี่ย เสียงใครวะ โอ้ตรงนี้ล็อก โคตรแน่นหนา เฮ้ยนี่ไง ยื่นมาตอนไหนวะเนี่ย เก็บไหม เก็บดิ ได้นะครับ ได้เลยมา กุญแจ กุญแจห้องนั้นแน่เลย ที่ล็อกอะ ห้องที่มีรูปอยู่ครับ บรรยากาศไม่ดีเลยผมไม่ชอบเลยอะ บรรยากาศน่ากลัว นี่ห้องนี้ โอ้ห้องพักเหรอเนี่ยห้อง save เหรอ โอ้มีห้อง save นี่ไงน้ำมัน โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด save สิครับ พี่อุ่นรู้สึกว่าเหมือนได้อารมณ์เกมเก่าๆอ่ะพวก Silent Hill อะไรอย่างเงี้ย Resident Evil ภาคแรกอย่างเงี้ย การเคลื่อนไหวกับมุมกล้องนี่เหมือนจะจัด ได้ถังน้ำมันแล้วจ้า คุณกลัวไอ้ตัวใหญ่มันโผล่มา น้ำมันไปใส่ครับ เรียบร้อย ทำงานแล้ว เสียงอะไรวะ เฮ้ย นั่นอีอย่างอะ เห็นไหมน้องๆ มีศพมากมายที่นี่ กลิ่นความน่ากลัว ใช่สิ ได้กลิ่นมาแต่ไกลเลย ยืนอยู่ตรงนู้นน่ะ เราจะไปหยอดเหรียญก็ไม่ได้ไง ตันหมดเลยครับ เหมือนแนวแก้ปริศนานะ ถ้าแบบ โอ้โห ฉันมองไม่เห็นก้นหลุมเลย มีสีแดงส่องขึ้นมาจากด้านใน ไปไม่ได้ ต้องหาไอ้ตัวนั้นเหรอ ไอ้ตัวที่มันรออะไรอยู่นะ ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินก่อน เก็บแรงวิ่งไว้ ตีได้ปะ ถังนี้ตีได้ไหม ไม่ได้วะ เอาวะ มีตุบตับวะ เล่นเลยมะฮะ โอ้โห อืมเอา เอาได้ได้วะ มา อืมไง อุ้ย ติดหลัง อืมนี่ไง สามที อุ้ยเหนื่อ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 ยตีแม่ตีแม่เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย มา มาเจอลุงหน่อย ไปดูอิทธิฤทธิ์ลุงซะแล้วเฮ้ยวิ่งก่อนวิ่งก่อนรอมันเตียลงตีอ่าอืม ใจเย็นใจเย็นอุ่นใจเย็นอืม อืมโอ้ยโดนโดนโดน มายอมยังยอมยัง ยอมยัง ยอมยังยอมยัง อ้าวก็ได้อยู่วะ ก็ไม่เท่าไหร่นี่วะ ทำเอาตกอกตกใจ ทางเปิดนะครับ เจ็บปะเนี่ย ลุงทำไมลุงเจ็บลุงทำไงได้เนี่ย หยอดเหรียญได้ไหม อ้าวได้แล้วว่ะ เลสโตนมาว่ะ โอ้ยแต่เราเจ็บอ่ะไม่มีของกินเหรอวะ เลือดอาบเลยลุง ลุงสู้นะลุงนะ ตรงนี้มันล็อกว่ะ ตรงนี้ปะเนี่ย อุ้ย มีแก้ปริศนาอีกแล้ว เขาบอกว่าเพื่อนของคุณกำลังมองด้านหลังของนางฟ้านะครับ ฝ่ายกบฏมองดูตัวเอง ผีกลัวโซ่ตรวนนะครับ นักเต้นขี้อาย และผู้หญิงพยองอ่านไม่ออก หมายถึงอะไรวะ มั่วสิครับงานนี้ ต้องหันให้ถูกเหรอ เพื่อน เพื่อนกำลังมองด้านหลังนางฟ้า นางฟ้าคือองค์ไหนวะ เพื่อน นี่คือเพื่อนหมดเลย มองด้านหลังนางฟ้า ส่วน แค่สองด้าน ได้ไหม
One hour later.
พูดว่าสีแดงอ่ะคือกบฏนะครับ อุ้ย ได้แล้ว พี่อุ่นพูดตรงกับพี่อุ่นมั่ว ได้สีฟ้ามาอีกอันนึงว่ะ ตัวเปิดยัง เอาไปใส่ตรงไหนอะ ได้มาสามสีนะครับ เอาไปใส่ตรงไหน ข้างบนที่มันตันเหรอ ใช่ไหม ต้องลองวิ่งไปดูครับ สงสารลุงจริงๆ จะข้ามไปได้เหรอ แต่มันมีหลุมนะ หินสามก้อนไว้ใช้ทำอะไร เดินได้เหรอ ได้ไหม อ้าวไปได้ว่ะ นึกว่าจะร่วง อ๋อ นี่ไง ผ่านได้ทุกอันนะครับ เรามีนิ้วมือ เป็นทองมึงหวัง อือหือ จบ เอาละครับก็จบแล้วครับสำหรับเกม Post Trauma นะครับ อย่างที่พี่อุ่นบอกนะว่าจะเป็น demo อยู่นะครับ ตัวเกมเนี่ย ในส่วนของฉากกับตัวละครที่ผมชอบนะ สยองนี่ครับ แล้วก็เป็นลุงด้วย ดูแบบมันสมจริงจัดๆอะครับ แต่ในเรื่องนี่ยังไม่ค่อยรู้เยอะเท่าไหร่นะ รวมถึงปริศนาเนี่ย บางทีพี่อุ่นก็ยังไม่เข้าใจนะครับว่า เฮ้ย มันได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย บางอันมันก็ไม่รู้อ่ะ หาไม่เจอนะครับ นี่พี่อุ่นสนใจจัดนะครับ เอามาแทรก Alan Wake ไงนะครับ มาดูว่านะครับคลิปหน้านะครับพี่อุ่นจะมีเกมอะไรที่น่าสนใจอีกนะครับ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่อุ่นด้วยเจอคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า